นี้มาถึงแล้วจ้า บ้านของบอสแพลว นี่เลย มาแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดจอดถึงแล้วเบิ่ง นี่ยังกินแน่มือนี่ มีอะไรกินบ้างเอาเด็กๆไปใส่สันปะ
พรุ่งนี้เปิดเทอม
อ๋อป้าแอน
นี่มานอนอยู่นี่ สวัสดีค่ะ
ค่ะแม่พยอม นี่ นี่เลย คุณแม่ทำอะไรครับ
ส้มตำค่ะ
ส้มตำเป็นบอล เลือด
ตามตามสั่ง
บู๊คือได้ลงขั้วใช่ปะ
เฮ็ดขั้วไหมว่าสั่นบ่บ่อันใช้ได้บ่กล้าโคนขั้วเข้าไปว่าสั่นป้าแกว่า ก็เลยได้อยู่หม่องเก่าขั้ว
ให้ยังกินกับแม่โอ้พี่ใจแตกคือแห้งเถอะ
อันนี้ราดนา อันนี้ราดนา อันนี้อุ่นน้ำ
เออ นี่หนึ่งลูกชิ้น แม่เอ้ยแต่แบบ ปาดบ่เคยเคยมาอะไรจีพี่เอ็นพาไปทั่วที่
ถ้ากูหลงไปหว่องขางัวขาข้วยคุณ
เป็นอิสลามไปคือจังในหนังนี่
เอา ฉันก็ไปมาแล้ว
เธอหลงไปวะข้าง
ลูก
คอยสั้นมาแต่คอยจี
มัน
เมื่อนั้นแห้งฝนตกลูกในตากอดคุณเนี่ยอิงติ่ง
ซอก อู้จะได้คอยเป็นยังสั้น
มองข้อขางัวบนโลกขาสัตว์
แม น
โชคดี
บ้านเป็นรถเก๋งเมืองทางที่ล่ะ
โอ้ยสนุก
เป็นจังสั้น
เบิ่งดูเบิ่งดูมีอย่างมากินไหมนี่เลย หนึ่งลูกชิ้น แม่เปิดแม่เปิดเบิ่งดูนี่ ราดนาน้ำราดนา
แซ่บ อันลาดหนาพระเจ้า
นั่นน่าสิแสบเข้า ผัดผัดยังไงแม่
ขาหมู ป้าแอนขาหมูอยู่ไหน เอาขาหมูมาไอ้มาอุ่นก่อนซะ
เฮ้ยคือเก่าแห้งเทีย
ทายไหมแน่บ้าง
นี่อย่างคือเก่าแต่เนี่ย
เฮ็ดจังสั้นเดี๋ยวเฮ็ดจังสั้น
มันเกิดบ่เมื่อเนี่ย มันเกิดคือว่าแต่งหน้าแต่งตาคือว่าเฮ็ดอีหยังให้มันงาม
ไปแข่งฟุตบอลมาโอ้ไปซ้อมบอลมา
โอ้
หาแตาฟุตบอล
อุ๊ย
ฉันว่าเพิ่นก็ได้แฟนนักฟุตบอลเท่านั้นแล้ว
อะไรวะลูก
มันแม่นได้แล้วติ
อะไรวะลูก
อืม คุณคุณ
มันแม่นได้แล้วบ่นอ
เฮ้ย คุณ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 อยู่
เออ ไกลปานใดก็ขับรถมาย้อนว่าคิดฮอดใจจะขาด
เบอร์
คิดฮอดหลายอันนี้คือของยังนี่
ของน้องพี่ก่อย
โอ้โห
ซึ้งใจ
เอาอยู่นี่ก็มีแอร์ติ
มีแต่บ่เย็น
ที่ เออ
ไอ้แต่งหน้าโอกาสแต่งหน้าแน่วะ
เร็วเร็วเร็วเค้กสิละลายก่อน บรรยากาศกำลังสิพากันปาร์ตี้ บ้านอันวันเกิดวรัญญานี่ ฮอตซี่ก็ได้แล้วมาฝากวรัญญาอยู่ในปากกระป๋อง นี่มาฝากวรัญญาเอามาแต่ยโสปุ่นนี่นี่ ชีเซฟนี่ซูเปอร์เซฟนี่
นั่งสีต่อจันหรือต่อเตา
อะไร รังสิตเหรอตอดสิทธิ์สิ อันนี้มาเบิ่งพวกกัน แต่แต่เศร้าเนาะ ตาเศร้าเนาะแม่เอ้ยนี่เลย กำลังสิ อันบ่ทันได้ลงตัวไปเลยเพราะว่าซื้ออันนี้มาใหม่ เออ อันนี้คืออย่างนี่ ไหว้เทพเจ้าบอก หรืออย่าง น้ำยากันยุงตี
ยุ่งยุ่งยุ่ง
โอ้มันเป็นรูปแบบใหม่เป็นแบบนี้แล้วตี อืม นี่เลยครับขออนุญาตขอตัวหากินข้าวกินน้ำก็ได้พี่น้องห้าว
Happy birthday
สวัสดีค่ะ วันนี้ถึงรังสิตแล้วนะคะ เปลี่ยนกันขับกับฮอตซี่นะคะ นี่ลุยขับก่อนแล้วก็ฮอตซี่ขับต่อ
แล้วหนูเป็น แล้วหนูเป็นฝ่ายอะไร
นั่งพูดเป็นเพื่อนเนาะ
เออ
นี่ คือยังเขาเปิดไฟใส่ตาสั้นนี่ล่ะ
อีหลี
สวัสดีค่ะ เพื่อนสาวทำกับข้าวรอเยอะมาก
ขอไฟนะขอไฟนะ
เห็นบอกเพื่อนสาวฉันน่ารักเด้ เห็นก็เขาล่อยังไหล
เพราะว่ามึงไปนาง มึงไปนาง
ก็ยัง
มึงไปนางหัวโตไป
บัวนางนี่ล่ะมันเจ็บ
เก็บบอก
เออ
เจ็บจริง
นั่งนี่ล่ะ มากินข้าวกันค่ะถึงแล้วนะคะ
มันเยอะมากทำไมเยอะกว่าเมื่อวานนะคนเยอะหรอ
บอกให้ฉันไปนางผลยานฉันนางบอสบายพี่น้อง อร่อยไหม
นี่ค่ะขอขนม
ย้ำปากกระป๋องมึงหิวเขาหรือเปล่า
ก่อนกันที่หลับเนี่ย
จับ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  บอได้ก่อนยังไง
โอ้ยเสียง
ตัวเองสั่งสั่งจะกินมะม่วงอะตัวเอง
เดี๋ยวนะน้องซัน
เด็ดมันนะ
แขกแขกมาพบยังน้องซัน
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
อยู่รอบแม่บวม
Happy birthday Happy birthday
อธิษฐานเร็ว
ไม่
ไอ้แม่แพ้อวยพรก่อนแม่แพ้อวยพรก่อน
ให้แม่ก่อนให้แม่แพรวกับแม่ยุ้ยก่อนเอาแม่ลุกขึ้นเลยค่ะเชิญ
ไอ้แม่อวยพรก่อน
ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะอยู่ดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจน
ๆบอกแม่ลูกก่อนดิ
ให้เฮงๆปังๆดังๆไปหนามีแต่คนหัก
เอา
มีแต่คนเมตตา อืม เอ็ดที่ยังกับขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกเด้
คนดิ้นเดียวพัดลมพัดลมพัดลม
อ
นี่เลยเพื่อน
พัดลม
ไปรวย เร็วๆลูกสิเป่า
คอยมีลม
มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะลูกนะชื่อเสียงโด่งดังจ้า
Happy birthday to you
Happy birthday
เย้
ฝนลิ้นฝนลิ้น
ลิ้นกับสร้างลูกมันลิ้นอยู่นี่ตะโดนแล้วแหละ
เค้กนี่มันคือเจ้าของเนี่ยซูนี่
พี่หอดสื่อนั่นนะแม่
คือฮอตที่ไหน
อันนี้ ศิลดากับว่า
ไอ้นั่นนะ
คู่รักกันบอก
ไอ้นั่นนั้นอ่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เขาเรียกเค้กอะไรนะช็อกโกแลตเอ่อดูไบดูไบ
อาของขวัญวันเกิดค่ะ
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
แม่ต่อแล้วลูก
ต่อ อยากแม่ต่อ อยากถ่ายรูปมา
อ๋ออันนี้ของ เอฟซี
มามาถ่ายรูปถ่ายรูปเอาของ เอฟ ซี น้องมายด้วย
อ่ะน้องมาร์คถ่ายให้หน่อย
นี่เลย วันที่ดีที่สุดให้กับไม้วรัญญาถือว่า
แบงค์ไหนแบงค์ไหน
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกอย่างเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ
น้องไม้แม่ยุ้ยแบงค์ไหนแบงค์พันลูกฮอตซี่แบงค์ไหน
สำหรับเชิญนะ
อืมอย่างน้อ
นี่เลย
เอาไปโกนอย่างได้อย่างเอาไปก็ได้เอาไปโกนให้น้อง
ทักมาแล้วก็
โกนไหมหรอ
ความน่ารักของพวกเรานะคะทีมงานแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ
ใช้ดีๆนะ โอ้ย
ใส่กันดีเด่น
ใช้งานนั่นน่ะไม่ได้กัดกวน
ฝนตกค่ะ
ฝนตก Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
พี่ไทยพี่ไทย
แฮปไปหมดแล้วนะ
เอายังสั้นมาอวยสั้นก็อวยพรแล้ว
น้องซันอวยพรให้
เอาคุณซันไว้
ขอให้น้องมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆ พี่ก็มีของขวัญให้กับกับบอสแพลวนะ เดี๋ยวให้อ่ะแล้วก็มีของขวัญอีกด้วยอ่ะ
เมื่อกี้เขาจี้ให้ไปแล้ว
ศิลปินไทยพี่พี่มิวสิกได้นี่
แม่หนู
Happy birthday
ของแม่กับพี่ซันแล้วก็นี่ของแฟนคลับน้องไม้
พี่อรวรรณค่ะ
เอาเป่าลูกเป่ากินได้ปะเนาะ
งูเขาสิว่ากินนั่น บอแม่ยันไม่แพ้ยันไม่แพ้เหม็นปากนะลูก
กินน้ำปลาแดกกันเท่านะ
อ๋อกิจการย่อย
กิจการ
ให้เกียรติกันให้เกียรติกันให้เกียรติกัน
เราจะอู้ตะอวย
แม่ไปเมื่อย
นอนสำหรับนี่กระหาย
ความมวลซื่นพี่น้อง
Happy birthday น้องใหม่ไปวันยานะคะจะพาไปไหม Happy birthday น้องใหม่ไปไกลๆไปไกลๆก่อนเดี๋ยวย่างเร็วฮะเอามาเลยจะพาไป Happy birthday to you Happy birthday คนละที่ to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ลองแน่บวม Happy birthday Happy birthday อธิษฐานเร็ว
ไม่
ให้โอกาส
ให้แม่ก่อนให้แม่แพรวกับแม่ยุ้ยก่อนแม่ลุกขึ้นเลยค่ะ
แม่
ๆ บอกแม่ลูกขึ้นเปล่าดิ
นะดีไม่แห้งอย่าเจ็บอย่าจน
อืม
ให้แห้งๆปังๆดังๆไปหนาให้มีแต่คนหักให้มีแต่คนเมตตา เก็บที่ยังกับขอให้
บนลิ้นเดียว อืมเร็วแต่
เรื่อยเร็วๆลูกกินเปล่า
ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะลูกนะ ชื่อเสียงโด่งดังจ้า
Happy birthday to you เย้เค้กเน่าพร้อม
เค้กเนี่ยมันคือเจ้าของเดี๋ยวซูนี่
ฮอตสื่อนั่นนะแม่
เค้กฮอตสี่ไหม
ไอ้นั่นนะ
คู่รักกันบอก
ไอ้นั่นนะน่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เขาเรียกเค้กอะไรนะช็อกโกแลตไอ้ดูไบดูไบน่ะ
ค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
นี่
ไหนแม่ต่อ อยากถ่ายรูปมา
มามาถ่ายรูปถ่ายรูปเอาของ เอฟ ซี น้องไม้ด้วย นี่เลย
มันบอดตกดอกมันลิ้นอยู่นี่ตะโดนยันอย่าไฟ
ไม่อาจจะเหยียบไฟตี
ปะเคยรุ่นไหนนี่ผู้หญิงผู้ชาย
เป็นยังแม่
กับพ่อเจ็บ
อุ้ย
มาถ่ายรูปให้เนี่ย
แต่ฝนกระดูกไม่เห็นเหรียญเถอะ
อันนั้นแท้
เป็นยังแม่
เลี่ยมเหรียญบูชา
เหยียบไฟ
เหยียบไฟ
กระเทยเหยียบไฟ อืมเอาทุทุถ่ายรูปถ่ายรูปถ้าจะกินบ่ ก็อย่าอ่านบ่ท่ารีบเลยว่ะ
มันมี
เขามีฟิลเตอร์
โอเคฟิลเตอร์แตงอยู่
หนึ่
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามบูมยิ้มดีๆหนึ่งสองสามไม้หน้าลอยมากหนึ่งสองสาม
เขินตีดี
เออ
ฮอตซี่ส่งคลิปมาหน่อยส่งให้แม่
เอา
ยาดู
ให้แม่ในข้างข้างนี่สิล่ะนี่ข้างไหนข้างเห็นแล้วกดมาขาวๆเอา
ให้เขาค่ายเป็นคู่คู่เขา
มันมาผมทรงนี่จะแม่นคือแม่มันกัน
อ๋อยับยับ
มา
แม่เอ้ยหนูไปเห็นมีใจ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เลือกเค้กให้ใส่คน
วันลันยาโทรหาแม่
เอาของขวัญที่ใส่
ใช้ของขวัญ
โอ้ยลืมของขวัญมีของขวัญด้วยแม่ฉันมีของขวัญให้
เออเออเกือบเกือบบ่เกือบบ่
มีของขวัญให้ไม้วรัญญาเป็นของขวัญเป็นของขวัญที่ดีที่สุดให้กับไม้วรัญญาถือว่า
แบงค์ไหนแบงค์ไหน
เป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกอย่างเป็นของขวัญชิ้นพิเศษ
น้องไม้แม่ยุ้ยแบงค์ไหนแบงค์พันดูฮอตซี่แบงค์ไหน
สำหรับใช่ไหม
อืม
อย่างน้อ
เย้ มีดโกน แค่เธอทักมาแล้วก็
โกนไหมหรอ
ความน่ารักของพวกเรานะคะ ทีมงานแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ
ใช้ดีๆนะ โอ้ย ใช้งานนั้นน่ะไม่ได้กัดกด
ฝนตกค่ะใหญ่ค่ะ
ตอนนี้แหละลูก